วันนี้เรามีความน่ารักสดใสของมิ้นท์และกระทิงในกองถ่ายละครพราวมุกมาฝากไปชมกันเลยค่ะ
พร้อมนะ
กว้างขวางคอ ก้างขวางคอ ก้างขวางคอกล้วยอบเนยโรยเกลือลองพูดดิกล้วยอบ
อุ้ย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 ละมุนมากครับ อุ้ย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 ละมุนมากครับ ไหนไหน ไหนไหนรีวิวรีวิวลิฟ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 ไง ละมุนมากค่ะ
อะไรอ่ะ ไอ้นี่เหรอ
ไม่ใช่
นี่เหรอ
ว่าอะไรแต่งหน้าแล้วสวย
อะไรอ่ะ